สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีเกมเพื่อการศึกษามาแนะนำนะคะ ชื่อเกมว่าเศรษฐีรีไซเคิลนะคะ เกมนี้จัดทำขึ้นโดยนักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนะคะ รุ่น 65.1 นั่นเองนะคะ เกมนี้เนี่ยสร้างขึ้นมานะคะ เพราะว่าเราเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยในสังคมเนี่ยยังขาดจิตสำนึกในด้านสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมและความสะอาดนะคะ ไม่เห็นความสำคัญของการแยกขยะ และยังขาดความรู้ในด้านของการแยกขยะนะคะ ซึ่งในเนื้อเกมเนี่ยก็เลยได้มีการนำความรู้นะคะ เกี่ยวกับการแยกขยะชนิดต่างๆ เข้ามามีส่วนนะคะในการ์ดเกมนะคะ แล้วก็ภารกิจเนี่ยก็คือการคัดแยกขยะชนิดต่างๆ ให้ถูกต้องตามเป้าหมาย ใครที่สามารถคัดแยกขยะได้ถูกต้องและขยะในมือหมดก่อนนั่นก็คือเป็นผู้ชนะนะคะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยสามารถเล่นได้ตั้งแต่2ถึง5คนเลยนะคะ กลุ่มเป้าหมายของเรานั่นก็คือนักเรียนเด็กและผู้ใหญ่ค่ะ เรามาดูภายในกล่องกันบ้างนะคะ เมื่อเราเปิดมา นี่จะเป็นตารางเกมนะ ในกล่องก็จะมีอุปกรณ์การเล่นนะคะ และการ์ดต่างๆ กางออกมาก็จะมีลักษณะแบบนี้เนาะ ภายในกล่องนะคะก็จะมีการ์ดนะคะ ตัวแมวสีเหลืองๆส้มๆเนี่ยเราเรียกว่าการ์ดดวงนะคะ การ์ดดวงเนี่ยก็จะมีทั้งดวงดีดวงร้ายนะคะ ก็จะระบุภายในด้านหลังของเกมนะคะ ต่อมาการ์ดสีฟ้านะคะ เราเรียกว่าการ์ดขยะนะคะ หรือในเกมเราเรียกว่ากล่องขยะ ก็จะเป็นขยะประเภทต่างๆนะคะ ให้กับเรามีรูปและก็ข้อความนะคะอ่ะต่อมานะคะก็ภายในกล่องก็จะมีเงินนะคะ ก็จะมีจำนวนเงินดอลลาร์นะคะ จะมี 20 ดอลลาร์นะคะ หรือ 20 เหรียญนั่นเองนะคะ 20 แล้วอ่ะ10 ก็ต้องมานะคะ เป็น 10 แล้วต่อมาก็แน่นอนนะคะ ถอยรถลงมานั่นก็คือ 5 นะคะ สุดท้ายนะคะจำนวนน้อยที่สุดก็คือ 1 นะคะ เราจะมีตัวเลขนะคะระบุ ต่อมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหมากในการเดินนะคะ เกมนี้สามารถเล่นได้ 4-5 คนนะคะ แล้วก็มีลูกเต๋านะคะ ในการที่จะกำหนดระยะช่องในการเดินนะคะ เรามาดูกติกาในการเล่นนะคะ ข้อที่ 1 ผู้เล่นเนี่ยจะได้รับขยะแบบสุ่มคนละ 5 ชิ้น และจะได้รับเงินนะคะ 20 10 5 และ 1 อย่างละ 1 ใบค่ะ ต่อมาผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยจะได้รับตัวหมากนะคะสำหรับใช้ เป็นตัวแทนของผู้เล่นคนละ 1 ชิ้นนะคะ ผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยจะต้องทอยลูกเต๋าในการเดินตัวหมากนะ ให้ผู้เล่นทุกคนเนี่ยวางตัวเล่นที่จุดเริ่มต้น เมื่อทอยลูกเต๋าได้จำนวนเท่าไหร่ให้เดินไปข้างหน้าตามจำนวนนั้น หากเดินไปตกที่ถังขยะนะคะ ผู้เล่นเนี่ยก็จะได้รับสิทธิ์ในการจำหน่ายขยะชนิดนั้นๆนะคะแต่ว่าถ้าผู้เล่นเนี่ย ได้ไปตกในช่องขยะรีไซเคิลก็จะได้รับนะคะค่าตอบแทนสามารถนำไปซื้อการ์ดดวงได้ค่าตอบแทนก็คือ 1 ชิ้นต่อ 1 เหรียญนะคะแล้วก็การ์ดดวงของเราเนี่ยจำหน่ายนะคะก็คือ 10 เหรียญต่อ 1 ดวงนะคะข้อที่ 6 นะคะหากผู้เล่นเนี่ยจำหน่ายขยะผิดประเภทจะต้องจั่วขยะเพิ่มนะคะในมือก็จะมีขยะเพิ่มมากมายเนาะ หากผู้เล่นเนี่ยผ่านไปที่จุดสตาร์ทนะเดินเดินเดินวนมาจุดที่จุดสตาร์ท1ครั้งก็จะได้จั่วนะคะการ์ดดวง1ครั้งนั่นเองนะคะ ถ้า โชคร้ายนะคะเดินตกลงไปที่ติดคุกก็จะต้องหยุดเล่น1ตานะคะแล้วก็ เราจะมีสัญลักษณ์พิเศษนะคะก็จะมีสัญลักษณ์ เขาเรียกว่ารูปยิ้มสีเหลืองๆนะคะแล้วก็พายุหมุนยิ้มแฉ่งอยู่นะคะเมื่อผู้เล่นเดินไปตกในตรงนั้นเนี่ยผู้เล่นสามารถที่จะวาร์ปนะคะไปที่สัญลักษณ์ที่เหมือนกันได้นะคะสุดท้ายผู้เล่น ที่จำหน่ายขยะหมดก่อนก็จะเป็นผู้ที่ชนะไปนะคะแล้วมีเพิ่มเติมก็คือเมื่อผู้เล่นเนี่ยเรามีเงินที่ถือไว้แล้วใช่ไหมคะก็ถ้าในมือเนี่ยไม่มีเงินแต่ว่ายังมีขยะอยู่นั่นหมายความว่าผู้เล่นจะต้องล้มละลายแล้วก็ออกจากเกมไปนั่นเองค่ะ